กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับช่อง บุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็สิได้มา ซื้อปลาเนาะหรือว่ามักสาลีเนาะ มักสาลีเพิ่นก็ยังบ่ค่อยแก่ปานใดเนาะทุกคน เราก็สิมา พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนมักสาลีและหนองปลาเพิ่นเลยเนาะ นี่เนาะ หมักโมหมักแตงเพิ่นเนาะนี่ค่ะ เพิ่นกำลังปลูกเนาะ กำลังงามเลยแต่ว่าหมากก็ยังบ่เป็นเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง นี่สวนมักสาลีเพิ่นเนาะ อากาศก็เนาะ ยามเที่ยงๆแล้ว สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วก็แดดก็สิแก่แน่เนาะ สาวบุญมีก็ได้ มานำแม่เพิ่นเนาะมาซื้อปลาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่สวน แล้วก็ ถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ อากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติเนาะ งามๆพี่น้อง มักสาลีเพิ่นเนาะแต่ว่ายังบ่แก่เนาะ หมากโมเพิ่นก็ กำลังงามเนาะแต่ว่าหมากก็ยังบ่ค่อยเป็นค่ะกำลังเป็นดอกเนาะ สวนนี่กันเนาะสวนมักสาลีเพิ่นเนาะอันนี้ก็ คือสิเบิดแล้วเนาะ ตัวที่มักสาลีแก่น่ะ เพิ่นตัดขายเบิดแล้วเพิ่นว่า ก็ยังส่วนน้อยเนาะก็ยังบ่ค่อยหลายปานใด เพิ่นก็ตึกปลาเนาะกับลูกแล้วก็หลานของสาวบุญมีเองเนาะน้องหนิงเพิ่น สบายดีแม่
บายดี
มายังมื้อนี้มาซื้อปลาบ่มื้อนี้
มาซื้อปลา
ซื้อปลาเนาะมักสาลีเนาะ
สดี
ถ้ามีมักสาลีก็ถ้าเพิ่นขายบ่เบิดเนาะ เฮาก็ ถามเพิ่นเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ ผู้เจ้าของสวนเพิ่นแหละว่ามักสาลีนี่สิยังบ่เนาะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นก็ ตัดขายหลายแล้วเนาะ มันก็อยากเบิดแน่แล้วก็ยัง ส่วนน้อยเนาะยังบ่หลาย ส่วนตัวนั้นก็เพิ่นปลูกใหม่เนาะมันยัง บ่แก่เนาะอันนั้นก็ มักสาลีตัวนั้นมันสิเป็น ยังอ่อนอยู่เนาะ นอนแดดเนาะยามเที่ยง สิบเอ็ดสิบสองโมง นานพักเพิ่นเนาะพี่น้องผักบัวเพิ่นก็ มีงัวเพิ่น งัวทึกเนาะ เราก็สิไปเบิ่งปลากันเลยเนาะ เราก็สิไปเบิ่งเพิ่นตึกปลาเนาะพี่น้อง เออตัวน้อยตัวน้อยก็เอาซับกันหั่นแหละ แม่นเพราะว่าตึกหลายรอบเลยเนาะ ตึกหลายเทื่อแล้วมันก็เบิดแล้ว อยู่ห่มเด้อฮ้อนแดดเด้อ อยู่ห่มอยู่ห่ม
ล้างล้างมือก่อน
อืม อยู่ห่มอยู่ห่มนิ่งเปื้อนเลยค่ะ
มันแม่งมากยังอ่ะ
อืมเบิ่งได้ได้จัก
มาก มากฮะ
ได้จักตัวแล้วนี่อืม ก็ได้สองสามตัว
จักตัว โอ้ยทำตัวทำตัวก็ห้าห้าสิบบาท
อืม สามตัวสามตัว
โอ้ย
อืม
นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ย ด้วยไป
เออไป เอาไปใส่ปลาเนาะ
ไปชิ
เบิ่งล่มเด้อ เพิ่นก็อยากหิวเนาะพ่อแม่พี่เนาะ สาวบุญมีอยากหิวก็บ่ให้หิว ไปคอยย่างเด้อ ล่มเด้อ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยนักแค่นัก
นะ
โอ้ยนักนัก
นั่น
นัก นัก
เห็นบ่
นักนัก
ใช้ได้จักตัว
โอ้
เออ นี่
ไปจากโต
สามตัวเนาะ
มันน้อย
ตัวใหญ่ผู้นี่น้องลุงผู้น้ำตึกยากนะ
แม่น
น้ำเลิก
กด
ตัวใหญ่ใจในตัวใหญ่
แต่ไอ้ลุงคุณ
อืม
ฮะกุ้งไล่กุ้งยังนักอันน้อยทิมวะ
อืมกุ้ง
เออฮะน่าทิมน้ำคุณ
บ่ถือฮ้อนหมวกฮ้อนแดดแล้ว เหยียบน้ำเด้อ
เดือดน้ำอ่ะ
อืมเหยียบน้ำได้บ่ถือเกิบ งาน จังได๋ก็ล่มเลย
ปลาปะ
อืม มันอยากเบิดได้เนาะเพราะว่า ตึกเรื่อย
ขึ้นมามื้อนั้นก็
อืม
สอนมื้อนั้นก็ได้พวกหลายสอน
ตึกเรื่อยเด้อเด้
เออทิ้ง
อืม นั่งลงอยู่ห่มมันแน่ฮันเดะ
อะไรนะ
อืม อืม นี่เนาะพี่น้องปลากะ มีแต่ตัวน้อยเนาะตัวใหญ่กะมันก็เบิดแล้วเนาะเพิ่นว่าตึกเรื่อย ก็เฮาก็ตึกปลาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ สิได้ เอาปลาเนาะ สิได้เมื่อกลับมาเฮือนเนาะบัดนี้ ซื้อปลานำเพิ่นแล้วเนาะ ต่อไปก็สาวบุญมีก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ให้ทั้ง เพิ่นนี่ก็ตึกปลาให้พวกเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะ เช้านี้ก็สิได้กลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเนาะเพราะว่า ต้มปลาหรือว่าแกงปลาเนี่ยเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ปลามาแล้วเนาะก็ โตก็บ่ค่อยใหญ่เนาะตัวน้อยๆเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ ตึกขายหลายๆแล้วเนาะหลายเทื่อหลายรอบแล้วนั่นแหละเนาะทุกคน สาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบพ้อในคลิปหน้าเนาะ สาวบุญมีก็มีแต่ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็ขอคำว่าสบายดีสบาย